นี่ไว้นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สัมภาษณ์ก่อนเลยไหมหรือลงมา
เดี๋ยวลงมาได้ไหมเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมานะครับเดี๋ยวลงมานะครับ
ลงมาได้ไหมลงมานะ มั่นใจไหม
ไม่ทราบเลยอยู่ที่ท่าน
อยู่ที่ท่านนะ
อยู่ที่ท่าน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวก็ลงมาให้สัมภาษณ์ทีเดียวนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคหน้าที่ของเราครบกลับมาได้
เดี๋ยวรอคำพิพากษาก่อน
ที่ไปที่มาก็เป็นเรื่องของการจัด ทรัพย์มรดกนะครับ คือข้อเท็จจริงเนี่ยวันนี้ศาลท่านก็ฟังได้ว่ามีการนำเงิน ของกองมรดกเนี่ยไปเข้าบัญชีส่วนตัวจริง แต่ว่าการตีความข้อกฎหมายเนี่ยท่านก็มองว่าการที่กองมรดกจัดไม่เสร็จเนี่ยผู้จัดการมรดกสามารถเอาเงิน เข้าไปไว้ในบัญชีตัวเองก่อนได้นะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายซึ่งทางทีมทนายผมเองก็เห็นต่าง นะครับคงใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อไปครับ
ครับดูแล้วคำพิพากษาในวันนี้เนี่ย
ครับ
กับช่องทางอุทธรณ์คดีต่อไปเนี่ย เรามองว่ามันจะยาก
ผมคิดว่าก็คงเป็นสิทธิตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับถ้าเราเห็นต่างกับศาลชั้นต้นเราก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะอุทธรณ์ ครับ
เหตุหลักที่ศาลอาญายกฟ้องในวันนี้เป็นเรื่องเจตนา
คือผมต้องเรียนตรงๆเป็นข้อกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเมื่อกี้ก็ได้ปรึกษากับที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยก็มองว่าเรื่องของ ในการตีความข้อกฎหมายเนี่ยอาจจะเห็นต่างกัน ครับ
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 ก็ยืนยันที่จะสู้ต่อ
ก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะครับก็กฎหมายก็บอกไว้อยู่แล้วครับว่าถ้า จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ผมก็ยังยืนยันตั้งแต่ต้นนะครับว่า ถ้าเราคุยกันเนี่ย คุยกันได้ก่อนเนี่ยไม่ต้องมาศาลนี่ดีที่สุดแต่เมื่อมาถึงกระบวนการศาลแล้วเนี่ยกฎหมายก็มีข้อกำหนดไว้ครับก็คงต้องดำเนินการ
ครับ
ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ต่อไปครับ ทรัพย์สินที่มาจาก กองมรดกของคุณตาผมครับ ครับ
แล้วมันเป็นการลักษณะยักยอกได้ยังไงครับ
ก็มันคงเป็นรายละเอียดในคดีนะครับเดี๋ยวคงขออนุญาตครั้งต่อไปคงให้รายละเอียดต่อไปนะครับ ครับ
เราต้องยื่นฟ้องภายใน
อันนี้คงต้องขออนุญาตมันเป็นรายละเอียดแล้วอันนี้ผมคงไม่ก้าวล่วงในคำพิพากษานะครับครับ
ยังไงก็จะปรึกษาทนายความเพื่อจะ
ครับก็คงดำเนินการกันต่อไปครับ
นอกจากก้อนนี้100 กว่าล้านแล้วมีก้อนอื่นที่
มีครับยังมีอยู่ครับก็ยังมีคดีอย่างที่ผ่านมานะครับที่เป็นข่าวเรื่องของยักยอกซึ่งก็จำเลยก็ใช้สิทธิอุทธรณ์อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็คงมีคดีอื่นอีกครับ ครับ
และคดีที่ศาลแขวงนครใต้ตอนนั้นเราชนะใช่ไหมฮะ
อันนั้นใช่ครับจำเลยใช้สิทธิอุทธรณ์อยู่นะครับตอนนี้ครับครับ
ตอนนี้เขายื่นอุทธรณ์ยัง
อุทธรณ์ไปนานมากแล้วครับ
แล้วคือให้ฝั่งคุณนพค้านอุทธรณ์เรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยไปนานแล้วครับตอนนี้รอคำพิพากษาอย่างเดียวครับครับ
โอเคครับได้ครับพี่
ครับ
ยังเหลือในชั้นศาล
พี่ขอให้เรา พี่ขอให้กลับบ้าน
กราบขอบคุณท่านด้วยครับได้รับความเป็นธรรมท่านก็ยกฟ้องให้ผมนะครับ เป็นเจตนารมณ์ของคุณแม่คุณหญิงพรทิพย์นะครับคุณตาด้วยครับเคสนี้ครับคุณตาดรถาวรพรประภาก็ต้องขอบคุณท่านด้วยที่ความเป็นธรรมผมครับ
ศาล ศาลมองว่า
ให้เหตุผลยังไงครับพี่
ครับ
ที่ก็ทำตามหน้าที่
ฟ้องครับฟ้องทุกอย่างหมดเลยครับครับนี่ครับ
แล้วก็และจัดการส่วนแบ่งให้ไป
ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วเรื่องกรณีก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องเงิน100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับพี่
ครับ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านด้วยครับได้รับความเป็นธรรมท่านก็ยกฟ้องให้ผมนะครับ
ศาล
เป็นเจตนารมณ์ของคุณแม่คุณหญิงพรทิพย์นะครับคุณตาด้วยครับเคสนี้ครับคุณตาดรถาวรพรประภาก็ต้องขอบคุณท่านด้วยที่ความเป็นธรรมผมครับ
ศาลให้เหตุผลยังไงครับพี่
มองว่า ที่ก็ทำตามหน้าที่
ฟ้องครับฟ้องทุกอย่างหมดเลยครับครับนี่ครับ
แล้วก็และจัดการส่วนแบ่งให้ไปแล้วเรื่องกรณีก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องเงิน100
ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว
ล้านอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับพี่
ครับครับ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับ